สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สนับสนุนโดย โบรกเกอร์ ไอ ยู เอ็กซ์ โบรกเกอร์มาตรฐานสากลนะครับ ภายใต้ สาม หน่วยงานนะครับ เอฟ เอส เอ เอฟ เอส ซี เอ แล้วก็ MISA นะครับ มีบัญชี สี่ ประเภทให้เราเลือกใช้นะครับ ได้รับการเชื่อมั่นจากเทรดเดอร์ชาวไทยและเทรดเดอร์ทั่วโลกนะครับ ในโครงสร้างของพฤติการราคาทองคำนะครับ ตอนนี้นะครับเรียกว่าเดินหน้านะครับ เคลื่อนที่ไปสร้างจุดสูงสุดใหม่ตลอดกาลได้นะครับ สดๆเลยนะครับ หลังจากที่ราคาเนี่ยได้มีการพักตัว สองถึงสาม เดือนก่อนหน้านั้นนะครับ เดือนนี้นะครับ ปัจจุบันเลยนะครับ เช้านี้ขึ้นไปทำ high ในระดับราคาประมาณ สองสี่แปดสอง นะครับ ซึ่งถ้าใครได้ติดตามผมมานะครับ ผมมองว่า target การเคลื่อนที่รอบนี้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าเราดิวดาวไปในกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีแนวต้านอยู่ สองสี่แปดศูนย์ นะครับ ขึ้นมาทดสอบแล้ววันนี้นะครับ เช้านี้เมื่อประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าโอกาสการเคลื่อนที่เป็นยังไงนะครับ ก็ในภาพรวมนะครับ ตอนนี้นะครับกรอบเวลารายเดือนนะครับ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยเดือนนี้นะครับ ยังยืนอยู่เหนือแนวต้านตัว Monthly Upper Boundary นะครับ ซึ่งมันเหลืออีกประมาณสัก สอง อาทิตย์นะครับ ถ้าราคาเนี่ยมันปิดอยู่เหนือเส้นแดงๆในระดับราคาประมาณสัก สองพันสี่ร้อย ได้นะครับ โอกาสเคลื่อนที่นะครับ หรือว่าแนวโน้มเคลื่อนที่ถัดไปในระยะที่สูงขึ้นเนี่ยเยอะมากนะครับ แนวต้านกรอบรายเดือนเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนะครับ ในโครงสร้างของ Channel เนี่ยแนวต้านก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าราคายังได้โมเมนตัม bullish แบบนี้นะครับ ขึ้นไปชนแน่นอนนะครับ แนวต้านรายเดือนนะครับ ซึ่งเป็นกรอบใหญ่ที่สุดที่เราดูกันนะครับ ผมไม่ดูโครงสร้างของสามเดือนเป็น quarter นะครับ หรือว่ากรอบรายปีนะครับ กรอบรายเดือนเนี่ย สองห้าเจ็ดห้า มีโอกาสขึ้นไปถึงได้นะครับ ถ้าราคายังมีโมเมนตัมในลักษณะนี้อยู่นะครับ พอเราดิวดาวนะครับ กรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ กรอบเวลาสัปดาห์เนี่ยครับ ผมให้โจทย์ไว้ว่าถ้าราคานะครับทำ high เท่าเดิม สองสี่ห้าศูนย์ นะครับ ในแนวนี้นะครับ หรือ ถ้าราคานะครับสามารถสร้าง high ที่สูงกว่าแนว high เดิม สองสี่ห้าศูนย์ ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ confirm สัญญาณนะครับ ว่าราคาเนี่ยจะเคลื่อนต่อนะครับ ทีนี้แนวต้านของกรอบเวลาสัปดาห์อยู่ตรงไหนนะครับ ก็คงต้องใช้นะครับเรื่องของ upper band นะครับของ บี บี นะครับ ก็จะได้แนวแนวราคาประมาณสัก สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ แนว upper band เนี่ยอยู่ประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นแนวต้านของกรอบเวลารายสัปดาห์ ณ ตอนนี้นะครับ การขึ้นไปชนประมาณ สองห้าสามศูนย์ เนี่ยอาจจะชนแล้วย่อมาสักพักนะครับ แล้วก็อาจจะเคลื่อนที่ต่อไป สองห้าเจ็ดห้า ซึ่งเป็นแนวต้านของกรอบเวลารายเดือนได้นะครับ ถ้าเบรก สองห้าเจ็ดห้า สองห้าแปดศูนย์ ขึ้นไปอีกนะครับ ทีนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะไปถึงไหนเลยนะครับ อาจจะถึงดาวอังคารนะครับ หรือว่าถึงโลกพระจันทร์นะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ เราไปดูนะครับในกรอบเวลารายวันนะครับ ว่ากรอบรายวันเนี่ยเขาอยู่ในยังไงนะครับ ก็ถ้าเราดู บี บี นะครับราคาเกาะติดตัว upper band อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเทรนกรอบรายวันเนี่ยแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็หลังจากที่ราคาเนี่ยเบรกแนวต้านเส้นสีแดงประมาณสัก สองพันสี่ร้อย นะครับ ลงไป test มาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ หลังจากนั้นนะครับวันจันทร์นะครับวันอังคารเนี่ยกระแทกขึ้นแรงนะครับ วันพุธนะครับ วันนี้กำลังชนแนวต้านอยู่นะครับ จุดเดิมนะครับที่ผมเคยเขียนว่านะครับ possible high high นะครับ หรือว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเป็น high high นะครับ ณ ตอนนี้นะครับขึ้นมาทำให้ high แล้วนะตามโครงสร้างเลยนะครับ โครงสร้างของอาอาจจะเป็นนะครับ T d i หรือว่า Triple Tap นะครับที่เคยลากในขณะนี้นะครับ ถ้าเราดูกรอบ สี่ เอส เนี่ยเดี๋ยวจะเห็นนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วชนแล้วนะครับ พอชนปุ๊บเริ่มย่อไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามันจะย่อได้ลงหรือว่ากลับตัวลงนะครับ ยังเป็นโมเมนตัมขาขึ้นอยู่นะครับ โมเมนตัมตอนนี้ดีนะครับ ราคาขึ้นชนโซน overbought นะครับ แต่ว่ายังไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะครับกรอบเวลา รายวันเนี่ยนะครับ ทีนี้ เราก็จะเห็นว่าถ้าเบรกตรงนี้นะครับเขาจะเบรกชุดโครงสร้างนะครับ ซึ่งกดลงราคาได้ สอง ครั้งก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือช่วง สองสี่สามหนึ่ง บริเวณนี้นะครับ สองสี่ห้าศูนย์ บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ สองสี่แปดศูนย์ ซึ่งเป็นแนวต้านของเราเบรกนี่อ่ะก็จะหลุดกรอบนะครับ ตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะไปนะครับ สองห้าสามศูนย์ สองห้าเจ็ดห้า ได้เป็นอย่างน้อยนะครับ โครงสร้างกรอบเวลารายวันเป็นแบบนั้นนะครับ แนวรับกรอบรายวันนะครับ จริงๆเนี่ยอ่ะจริงๆก่อนจะลงมาหา บี บี Middle Band แถว สองสามหกเจ็ด นะครับ ยังมีเส้นแนวต้านประมาณนี้นะครับ สองพันสี่ร้อย เป็นแนวรับอยู่นะครับ ดิวดาวไปดูกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ กรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ โครงสร้าง Sideway Up ตรงนี้ของเรานะ ตัว Parallel Channel นะครับ โครงสร้างสีฟ้าเนี่ยก็เคลื่อนที่ตามนั้นแล้วนะครับ เราติดตามราคามาเรื่อยๆเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงที่เบรกโครงสร้างเนี่ยประมาณสัก สองสามสามหก มานะครับ ตอนนี้ถึงเป้านะครับ มีโอกาสไปได้ต่อนะครับ ราคาเนี่ยขึ้นชนและชนแล้วนะครับบริเวณแนวสีส้มนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยกดลงราคาได้ทุกครั้งนะครับ เมื่อช่วงวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับขึ้นไปนะครับ แท่ง สี่ เอส เนี่ยขึ้นไปเป็นแค่ไส้เทียนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ปรับย่อมานะเมื่อช่วง วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับ ตอนขึ้นนะครับก็ยังดูขึ้นแรงนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยปิดเป็น engulfing นะครับ แท่งนี้ลงแรงๆนะครับ ทีนี้นะครับแท่งต่อจากนี้ สองสาม แท่งต่อจากนี้ก็คือวันนี้เลยนะครับ ในแนว สองสี่แปดศูนย์ เนี่ย อันนี้สำคัญนะครับว่ามันจะเป็นตัวบอกบอกว่าสุดท้ายแล้วราคาจะกลับลงเคลื่อนที่ลงต่อตามแนวต้านนะครับ แบบนี้นะครับ คือทางด้านล่างเขามีเส้นประเนี่ยสุดไขปลายเนี่ยเป็นเส้น speed line อยู่นะครับ เส้น trend control ถ้าไม่หลุดราคามีโอกาสเบรกขึ้นต่อนะครับ หรือนะครับจะไม่มีการกลับตัวลงเลยนะครับ มีการอาจจะย่อสั้นๆนะครับ แล้วก็ break out ไปต่อนะครับ เมื่อวานนะครับ เราบอกว่าในแนวประมาณ สองสี่สี่ศูนย์ นะครับ มีโอกาสย่อกลับมา สองสี่สองศูนย์ นะครับ ซึ่งในช่วงหัวค่ำตอนที่มีการประกาศข่าวนะครับ ตัวเลข retail sale นะครับ มีการปรับย่อจริงนะครับ แต่ว่ากลับลงไม่ถึง สองสี่สองศูนย์ นะครับ สองสี่สองศูนย์ ประมาณ บริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นฐานนะครับในช่วงเช้าที่ราคาปรับตัวขึ้นไป ผมมองว่าน่าจะย่อได้ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าราคาย่อไม่ถึงนะครับ เจอเส้น speed line นะครับ เจอเส้น ซี เอ็ม เอ ย่อลงมา test mean นะครับ หรือว่าค่าเฉลี่ยปุ๊บ ดันขึ้นต่อนะครับ ทะลุแนว สองสี่สี่ศูนย์ นะครับ ก็ย่อประมาณหนึ่งนะครับ ให้อุ่นใจด้วยแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ด้วยเทรนขาขึ้นนะครับ รายวันนะครับ รายสัปดาห์ รายเดือน ราย สี่ ชั่วโมงนะครับ แม้กระทั่งราย หนึ่ง ชั่วโมง สุดท้าย break out นะครับ แนว สองสี่สี่ศูนย์ ขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ชนแนวต้านแล้วนะครับ เรื่องของเส้นค่าเฉลี่ยหรือว่าเทรนนะครับกรอบ สี่ เอช ตอนนี้แข็งแรงนะครับ ตัว พฤติกรรมราคาก็เกาะติดกับแนว upper band นะครับ มีแนว สองสี่แปดศูนย์ นะครับ ที่เป็นตัวกดราคาก็ตอนนี้นะครับ ย่อได้เล็กๆนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ากรอบ สี่ เอช เนี่ยนะครับ แท่งนี้นะครับ แท่งปัจจุบันเขาอยู่ในแท่งที่ สาม เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีโอกาสแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้อีกนะครับ อาจจะสุดท้ายแล้วนะครับ อาจจะแปรเปลี่ยนเป็นการ ปิดเป็นแท่งเต็มๆได้นะครับ อีกประมาณสัก สองชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นกันว่าแท่งนี้ปิดยังไงนะครับ วันนี้นะครับผมบอกเลยนะครับ เป็นพฤติกรรมราคาแท่งกรอบ สี่ เอช ต่อจากนี้สำคัญเลยนะครับ ถ้าไม่มีการปิดเป็น bearish engulfing นะครับ หรือว่าแปรเปลี่ยนโครงสร้างราคา มีโอกาสทะลุ สองสี่แปดศูนย์ ขึ้นไปอีกนะครับ ไปดูกรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ กรอบ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เดิมเรามีโครงสร้างนะครับ ขออนุญาตเอาลูกศรตัวนี้ออกไปในกรอบเวลานี้นิดหนึ่งนะครับ เขาอยู่ในโครงสร้างของขาขึ้นนะครับใน Channel นะครับ ราคาเนี่ยเดินหน้านะครับ สร้าง High High นะครับ ตรงนี้ High Low หรือว่าจุดสูงสุดที่ต่ำลงนะครับ จุดสูงสุดที่สูงขึ้นนะครับ จุดสูงสุดต่ำลงนะครับ High High นะครับ แล้วก็แถวนี้เป็น Equal Low นะครับ แล้วก็เดินหน้านะครับ สร้าง High ที่สูงขึ้นต่อแล้ว เดิมเนี่ยเขาจะชนบริเวณแนวสีส้มนะครับ แล้วก็ย่อนะครับ ก็คือแนวต้านของกรอบเอ่อ Channel นะครับ จนกระทั่งเมื่อวานมันชน สองสี่สี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็ย่อมาที่ผมบอกครับ ประมาณ สิบสี่ เหรียญ สุดท้ายแล้วมันเจอเส้น speed line นะครับ เส้นไอเส้นปะตรงนี้นะครับ ดันราคานะครับ ขึ้นต่อเบรกแนว สองสี่สี่ศูนย์ นะครับ บริเวณสีเขียวนี่ก็คือการเบรกโครงสร้างนะครับขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นในโซน สองสี่สี่ศูนย์ เนี่ยเป็นแนวรับอยู่ณปัจจุบันนะครับ แล้วก็อาจจะใช้นะครับ แนวเส้น Channel เดิมตรงนี้นะครับ เป็นตัว support หรือว่าตัวสนับสนุนราคาได้อีกนะครับ ทีนี้นะครับกรอบ หนึ่ง เอช นะครับมีเส้น speed line นะครับหรือว่าเราเรียกว่า Short Term Trend Control นะครับเป็นตัวสนับสนุนราคาอยู่นะครับแนว อี เอ็ม เอ นะครับก็ยังอยู่ประมาณสัก สองห้า สองสี่หกศูนย์ นะครับการปรับย่อมานะครับในเบื้องต้นนะครับหลังจากชนต้าน สองสี่แปดศูนย์ แล้วนะครับอาจจะย่อเล็กๆได้ประมาณสัก สองสี่หกศูนย์ นะครับอาจจะเป็นจุดพักราคาบริเวณนั้นอยู่นะครับสมมุตินะครับว่าเขาเริ่มนะครับ break low แถว สองสี่เจ็ดศูนย์ ลงมาได้นะครับเบรกเดี๋ยวเขาจะมี base นะครับหรือว่าฐานอยู่บริเวณนี้อยู่นะครับซึ่งราคาเนี่ยแรลลี่ขึ้นไปเมื่อตอนแปดโมงนะครับแล้วตอนนี้กำลังเริ่มปรับย่อมาจุดพักฐานตอนนี้สองสี่เจ็ดศูนย์บริเวณนี้นะครับสมมุติเบรกได้นะครับจะมี สองสี่หกศูนย์ เป็นตัว support ราคาอีกนะครับแล้วก็น่าจะดันราคาขึ้นไป test สองสี่แปดศูนย์ ได้ต่อนะครับณตอนนี้ moment นี้นะครับก็ผมยังเชียร์นะครับให้รอ follow buy นะครับในแนว สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็ สองสี่หกศูนย์ นะครับถัดจากนั้นนะครับเป็นแนวรับประมาณไหนนะครับก็คงต้องบอกว่าคงต้องใช้นะครับเรื่องของ เส้น speed line ด้วยนะครับแนว บี บี Middle Band ก็ใกล้เคียง สองสี่หกศูนย์ นะครับขอ Mark Label แล้วกันนะครับเราจะได้เห็นชัดๆนะครับเผื่อท่านไหนนะครับเอาไปประกอบการพิจารณาการเข้าเทรดในวันนี้นะครับแล้วก็ สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ แนวรับนะครับอาจจะต่ำกว่าลงกว่านั้นนิดนึงนะครับสองสี่แถวนี้จะเป็น สองสี่หกแปด ใกล้เคียงนะครับแล้วก็เส้น speed line ตรงนี้นะครับเส้น speed line ขออนุญาตทำให้มันชัดเจนขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับเส้น speed line ก็คือเส้นสนับสนุนราคานะครับรับได้นะครับไปต่อนะครับ target ก็ผมมองนะครับแนว สองห้าสองเจ็ด ถึง สองห้าสามศูนย์ นะครับซึ่งเป็นแนวต้านของกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ upper band นะครับก็น่าจะทำให้การเกิดการพักตัวชะลอตัวประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นการย่อสั้นนะครับข้อแม้นะครับต้องเบรกและยืนอยู่เหนือ สองสี่แปดศูนย์ ให้ได้นะครับ สองสี่แปดศูนย์ เนี่ยเป็นแนวโครงสร้างของ Sideway Up ของกรอบเวลา สี่ เอช นะครับแล้วก็กรอบเวลารายวันด้วยนะครับยังไงเทรดทองคำก็ไม่ประมาทนะครับแล้วก็บริหารความเสี่ยงอย่างเหมาะสมนะครับสุดท้ายนะครับขออนุญาตนะครับท่านที่สนใจนะครับการเทรด Forex นะครับหรือว่าการเทรดทองคำนะครับ โบรกเกอร์ ไอ ยู เอ็กซ์ จะเป็นโบรกเกอร์ที่มีมาตรฐานสูงมากนะครับภายใต้สามหน่วยงานนะครับมี spread ต่ำมากๆนะครับเขาเป็นผู้นำตลาดการซื้อขายด้วย spread ต่ำนะครับได้รับรางวัลมากมายนะครับ spread ทองคำห้าหรือหกเพียงเท่านั้นนะครับ spread คู่เงิน ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง ในบัญชีประเภทรอนะครับมีบัญชีสี่ประเภทนะครับ Standard Standard Plus บัญชีรอบัญชี Pro นะครับ เทรดแบบไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ Free Swap ไม่มีค่าคอมมิชชั่นนะครับฝากถอนฟรีนะครับ ลูกค้าใหม่นะครับ เปิดบัญชีสำเร็จนะครับ ยืนยันตัวตน รับโบนัส สามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ไปเริ่มต้นเทรดได้ทันทีนะครับ เทรดได้นะครับ ตามเงื่อนไขถอนกำไรได้นะครับ เช็คเงื่อนไขกับ support ได้เลยนะครับ ส่งคำสั่งซื้อรวดเร็วนะครับ การดำเนินการเนี่ยเฉลี่ยนะครับ สามสิบ millisecond นะครับ การสั่งซื้อก็หรือว่าการส่งคำสั่งนะครับ จะดำเนินการเรียบร้อยนะครับ แล้วก็รับสิทธิพิเศษโปรแกรม Lot Back นะครับ ยิ่งเทรดมากมีเงินคืนเข้าพอร์ตนะครับ แอปพลิเคชัน IUX นะครับ ดาวน์โหลดได้จาก Play Store แล้วก็ App Store นะครับ สะดวกสบายรวดเร็วนะครับ ฝากถอนโอนเงินนะครับ แล้วก็เทรดได้ตรงจากตัวแอปพลิเคชันเลยนะครับ แล้วก็สามารถเทรดได้ภายในคลิกเดียวนะครับ ถ้าเราวางแผนนะครับ มีการแจ้งเตือนเรียบร้อยนะครับ เราสามารถคลิกเดียวนะครับ ส่งคำสั่งซื้อเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ท่านที่สนใจข้อมูลเกี่ยวกับ IUX นะครับ คลิกที่ลิงก์ที่อยู่ในแคปชั่นของคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กลับพบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สนับสนุนโดยโบรกเกอร์ IUX โบรกเกอร์มาตรฐานของชาวไทยและเทรดเดอร์ทั่วโลกไว้วางใจ สวัสดีครับ